กราบเรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ โรงเรียนทานตะวันไตรภาษายินดีต้อนรับเข้าสู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครูเบนค่ะ ครูเบญจมาศถวิลหวัง ขออนุญาตเป็นผู้นำเสนอเรื่องของการวัดและประเมินผลการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ค่ะ ดังที่ท่านผู้ปกครองเคยทราบแล้วนะคะว่าโรงเรียนทานตะวันไตรภาษาของเรานั้นเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ โดยสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนทานตะวันไตรภาษาซึ่งเป็นหลักสูตรที่จัดทำตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะนะคะ แล้วก็เราจะสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อนะคะ ซึ่งจะเรียกว่า Intensive English Program นะคะ ตัวย่อก็คือ ไอ อี พี ค่ะ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สี่ องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือด้านความรู้นะคะ เป็นการวัดจากการเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ องค์ประกอบที่สองก็คือการประเมินจากการอ่านคิดวิเคราะห์แล้วก็การเขียนนะคะ องค์ประกอบที่สามก็คือการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่วนองค์ประกอบที่สี่ก็คือการประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อันดับแรกก็คือการวัดและประเมินผลจากการเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ก็คือนะคะ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้นี่ก็คือกลุ่มสาระภาษาไทย สังคมศึกษา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ศิลปะ การงานอาชีพ พละศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งจะได้เรียนรู้ในสองภาษาคือภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะคะ อันนี้เป็นหัวใจของโรงเรียนเราเลยนะคะ ในการประเมินผลนะคะ ก็จะประเมินผลตามรายวิชาในแต่ละรายวิชานั้นก็จะประเมินตามตัวชี้วัดนะคะ ประเมินผลออกมานะคะ โดยในระดับประถมศึกษานั้นเราจะประเมินผลเป็นรายปี ส่วนระดับมัธยมศึกษาเราจะประเมินผลเป็นภาคเรียนค่ะนะคะซึ่งจะมีเกณฑ์การประเมินอัตราส่วนและคะแนนดังต่อไปนี้ค่ะนะคะ ในรายวิชาหลักในรายวิชาหลักก็คือวิชาภาษาไทย วิชาภาษาต่างประเทศ วิชาสังคมศึกษาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่มวิชาหลักนะคะ ก็จะประเมินคะแนนเก็บเป็น แปดสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็เป็นคะแนนสอบปลายภาค ยี่สิบ คะแนนนะคะ คะแนนเก็บนั้นมาจากไหนบ้าง แปดสิบ คะแนนก็คือมาจากการ assignment ของอาจารย์ที่อาจารย์เหล่าซือคุณครูจะสั่งงานให้นักเรียนทำนะคะ ยี่สิบ คะแนนค่ะ แล้วก็มี monthly นะคะ monthly test ซึ่งเป็นคะแนนสอบย่อย สิบ คะแนน เป็นคะแนน midterm ก็คือการสอบกลางภาคนะคะ ยี่สิบ คะแนน แล้วก็เป็นคะแนน project สามสิบ คะแนน ก็จะเป็น แปดสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็ไปสอบปลายภาคก็คือ final อีก ยี่สิบ คะแนนนะคะ ก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนนค่ะนะคะ ในอัตราส่วน แปดสิบ ยี่สิบ นี้นะคะ เนื่องจากว่าการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นี้เราเน้นการเรียนในลักษณะของฐานสมรรถนะ นักเรียนมีความรู้และก็ต้องปฏิบัติได้นะคะ จึงเน้นไปที่คะแนนเก็บนะคะ คะแนน formative เนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะ นะคะ ส่วนในวิชาที่เน้นทักษะการปฏิบัตินะคะ ก็ได้แก่วิชาทางด้านดนตรีนาฏศิลป์วาดเขียนพละศึกษา คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วน formative แล้วก็ summative แปดสิบ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะนะคะ โดยที่คุณครูก็จะเก็บคะแนนเป็นระยะระยะไปนะคะ แปดสิบ คะแนน แล้วก็ปลายภาคเนี่ยไม่ได้เป็นการสอบนะคะ แต่ว่าเป็นคะแนนโปรเจกต์หรือเป็นชิ้นงานที่คุณครูมอบหมายให้ทำก็จะรวมแล้วเป็น หนึ่งร้อย คะแนนเช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็ในการเรียน หนึ่งร้อย คะแนนนี้ ถ้านักเรียนได้คะแนนไม่ถึง ห้าสิบ คะแนนนะคะ ก็คือน้อยกว่า ห้าสิบ คะแนนนะคะ นักเรียนก็จะได้เกรดศูนย์ แต่ถ้านักเรียนได้ ห้าสิบ คะแนนถึง ห้าสิบสี่ คะแนนก็จะได้ หนึ่ง ถ้าได้ ห้าสิบสี่ คะแนนถึง ห้าสิบเก้า คะแนนก็จะได้ หนึ่งจุดห้า ก็จะไล่ระดับกันแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า แล้วก็เกรดสี่นะคะ คือนักเรียนที่มีคะแนนรวมทั้งหมดแล้วเกิน แปดสิบ คะแนนนะคะ อ่า คือ แปดสิบ คะแนนขึ้นไปก็จะได้เกรดสี่ค่ะ นะคะ ทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเลยค่ะ องค์ประกอบต่อไปนะคะ ก็คือการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ แล้วก็การเขียนนะคะ ก็จะประเมินจากคุณครูหลายๆ คุณครูหลายๆท่าน ก็คือคุณครูทุกท่านทุกคาบเรียนที่คุณครูเข้าสอนนะคะ ก็จะประเมินออกมานะคะ เป็นผ่านกับไม่ผ่านนะคะ ถ้านักเรียนได้ผลการประเมินเป็นผ่าน คุณครูก็จะต้องมาระดับให้ว่านักเรียนผ่านในระดับไหนผ่านดีหรือว่าดีเยี่ยม แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะก็จะต้องเป็นการปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะ คุณครูก็จะดูว่านักเรียนเนี่ยไม่ผ่านในเรื่องไหนนะคะ เช่นไม่ผ่านในเรื่องของการอ่านนะคะ คุณครูก็ต้องนำนักเรียนคนนั้นไปพัฒนาเรื่องการอ่านนะคะ จนนักเรียนมีการอ่านที่ดีขึ้น แล้วก็นำมาประเมินใหม่นะคะ จนนักเรียนผ่านการประเมินค่ะนะคะ แต่นักเรียนโรงเรียนทานตะวันไตรภาษาของเรานั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นักเรียนเก่งค่ะ นักเรียนผ่านการประเมินเรื่องนี้นะคะ ไม่เคยมีนักเรียนติดค้างในเรื่องการอ่านคิดวิเคราะห์และการเขียนเลยค่ะ องค์ประกอบต่อไปก็คือการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์คืออะไรคะ ก็คือคุณลักษณะที่โรงเรียนอยากให้เกิดในตัวนักเรียน เช่นการรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ก็จะประเมินในลักษณะเดียวกับเรื่องของการอ่านการคิดวิเคราะห์และการเขียนนะคะ ก็คือประเมินว่าผ่านกับไม่ผ่านเท่านั้นนะคะ ถ้าผ่านก็คือผ่านในระดับใดระดับผ่านดีหรือดีเยี่ยม แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านในเรื่องใดก็ต้องถูกปรับปรุงและพัฒนาในเรื่องนั้น เช่น ถ้านักเรียนไม่ผ่านในเรื่องของการมีวินัย ยกตัวอย่างนะคะ เช่นไม่ส่งงานหรือส่งงานไม่ค่อยตรงเวลานะคะ คุณครูก็จะต้องนำนักเรียนมาพัฒนาในเรื่องนี้นะคะ โดยการเรียนของทุกคาบเรียนนะคะ ก็จะมีการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ของพลโลกต่อไปค่ะลำดับต่อไปนะคะ องค์ประกอบต่อไปก็คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนนะคะ ย่อยๆอีกทีหนึ่งก็คือกิจกรรมนักเรียนก็คือการที่นักเรียนเรียนลูกเสือและเนตรนารีนะคะ อันนี้ก็จะเรียนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ผู้ปกครองจะได้รับฟังรายละเอียดจากห้องทัศนศึกษาและจิตอาสานะคะต่อไปก็คือกิจกรรมแนะแนวนะคะ แล้วก็กิจกรรมชมรมนะคะ กิจกรรมชมรมก็จะได้รับฟังในห้องของกิจกรรมชมรมเช่นกัน ในเรื่องของกิจกรรมนักเรียนกับกิจกรรมแนะแนวนะคะ นักเรียนจะต้องผ่านโดยที่นับจากเวลาเรียน นักเรียนจะต้องมีเวลาเรียนอย่างน้อยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของเวลาเรียนนักเรียนถึงจะผ่านนะคะ ถ้านักเรียนมีเวลาเรียนไม่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณครูก็อาจจะ เรียกมา เรียนซ่อมเสริมหรือทำงานนะคะ หรือมาเหมือนกับมาเรียนชดเชยเพื่อให้เวลาเรียนของนักเรียนเนี่ยครบตามที่กำหนดไว้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนก็ยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะคะ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะอันได้แก่กิจกรรม พี บี แอล อาร์ บี แอล STEAM ค่ะ for Career นะคะ แล้วก็กิจกรรมตาม Thematic Learning ของโรงเรียนนะคะ ซึ่งผู้ปกครองก็สามารถที่จะเข้าไป ฟังรายละเอียดได้จากห้องเรียนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะพูดถึงเกณฑ์การจบนะคะ เมื่อกี้เป็นการวัดผลนะคะ เป็นการวัดและประเมินผลรายปีสำหรับนักเรียนประถมศึกษา และก็รายภาคเรียนสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษานะคะ แต่ว่าโรงเรียนเรานั้นเป็นโรงเรียนที่เน้นการสอนเน้นวิชาภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น เพราะฉะนั้น โรงเรียนก็จะมีการประเมินผลในวิชาภาษาอังกฤษ และก็วิชาภาษาจีนนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนที่เรียนในระดับเรียนมาถึงเกรดสามนะคะ อันนี้วัดผลเป็นช่วงชั้นนะคะ เรียนมาถึงเกรดสามเนี่ยนักเรียนจะต้องมีผลการประเมินไม่ต่ำกว่าระดับ เอ หนึ่ง ค่ะนะคะ แล้วก็ นักเรียนจะต้องมีผลการประเมินเมื่อนักเรียนเรียนอยู่เกรดหกนะคะ ในระดับ เอ สอง นะคะ วิชาภาษาอังกฤษประเมินจาก ซี อี เอฟ อาร์ ค่ะ ส่วนวิชาภาษาจีนนะคะ ก็จะประเมินจาก วาย ซี ที นะคะ นักเรียนที่เรียนเกรดสามจะต้องได้ระดับ วาย ซี ที สอง ส่วนเกรดหกจะต้องได้ระดับ วาย ซี ที สาม ค่ะ ส่วนนักเรียนระดับในเกรดเก้านะคะ นักเรียนจะต้องได้ ซี อี เอฟ อาร์ ไม่น้อยกว่าระดับ บี หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ในเกรดสิบสองนะคะ จะต้องได้ ซี อี เอฟ อาร์ ไม่น้อยกว่าระดับ บี สอง นะคะ ส่วนวิชาภาษาจีนนะคะ นักเรียนจะต้องสอบ เอช เอส เค นะคะ ในเกรดเก้าเนี่ย นักเรียนจะต้องมีผลการสอบ เอช เอส เค นะคะ สาม ส่วนเกรดสิบสอง เราจะแบ่งเป็น สาม แผนการเรียนนะคะ แผนการเรียน เอส เอ็ม นะคะก็คือ Science Math นะคะแล้วก็ English Math นะคะก็คือ อี เอ็ม เนี่ยนักเรียนจะต้องได้ เอช เอส เค ระดับ สาม ค่ะ ส่วน English Chinese ซึ่งเป็นแผนการเรียนด้านภาษานะคะนักเรียนจะต้องมีผลการสอบ เอช เอส เค สี่ ค่ะ แล้วก็ยังยังไม่หมดเท่านี้นะคะนักเรียนจะต้องผ่านกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งใน สาม กิจกรรมต่อไปนี้นะคะ อันแรกก็คือสองบวกหนึ่งนะคะ อันนี้หมายความว่านักเรียนจะต้องเรียนที่โรงเรียนทานตะวันไตรภาษานั้น สอง ภาคเรียนหรือ สอง ปีนะคะ แล้วก็ไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะ ในโรงเรียนที่เป็น Sister School ของเรานะคะ หนึ่ง ภาคเรียนหรือ หนึ่ง ปีการศึกษาค่ะ แต่ว่าบางทีคุณพ่อแม่อาจจะคิดว่าหูยไปอยู่ตั้ง หนึ่ง ปี หรือว่า หนึ่ง ภาคเรียนนี้นานเกินไปนะคะจะต้องคิดถึงลูกแน่เลยนะคะ ก็อาจจะไปเรียนแค่ Summer Camp ที่ต่างประเทศได้ในโรงเรียนที่เป็น Sister School ของเราค่ะ ถ้าไม่ใช่โรงเรียนที่เป็น Sister School ของเราก็ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นโรงเรียนที่กระทรวงศึกษาธิการของประเทศนั้นรับรองนะคะ หรืออาจจะคิดว่า ไปเรียนซัมเมอร์ก็นานนะคะ แล้วตอนนี้นะคะมีโรคระบาดอะไรเยอะแยะ มันยังไม่อยากให้ลูกไปต่างประเทศนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะให้นักเรียนเนี่ยเข้าค่ายเป็นค่ายภาษาที่โรงเรียนทานตะวันไตรภาษาก็ได้ค่ะนะคะ คุณพ่อแม่ก็ต้องเลือกหนึ่งกิจกรรมในสามกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเกณฑ์การจบด้วยค่ะ ท่านผู้ปกครองคะ ครูเบนขอเรียนให้ทราบว่าโรงเรียนทานตะวันไตรภาษาของเรานั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการมุ่งหันหาแสงตะวันซึ่งเปรียบเสมือนแสงสว่างนะคะ ที่จะพัฒนาความดีงามนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดๆในโลกนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ